สำหรับเครื่องมือ Fibonacci นะครับ แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นครับว่าเอ้ยมันสามารถที่จะใช้กับ time frame หนึ่งนะครับ หรือว่าวิเคราะห์ใน time frame หนึ่งแล้วไปใช้เทรดกับอีก time frame หนึ่งได้หรือเปล่านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการ Goo คุยทุกเรื่องนะครับ เป็นรายการน้องใหม่ที่เพิ่งคลอดออกมาสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ เป็นรายการที่จะรวบรวม คำถาม ข้อสงสัยนะครับ ไม่ว่าจะทั้งทาง YouTube Facebook หรือในกลุ่มของเรานะครับ หยิบยกมาตอบกันให้ ผ่านรายการ Goo คุยทุกเรื่อง นะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ อย่าลืมครับ กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วย เพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทัน แล้วใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำ ออนไลน์ Gold Spot กับเรานะครับ ก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอ กันเข้ามาได้นะครับ ในหน้าเมนู ไลน์ แอดจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับ ก็ทองคำ Gold Spot ของเราเป็นทองคำ อ่า เป็นตัว Gold Spot นะครับ สามารถเทรดได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยิ่งในช่วงกลางค่ำกลางค่ำกลางคืนนะ ช่วงสักประมาณทุ่มถึง สักสี่ทุ่มนะครับ เป็นช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิด ก็จะเป็นช่วงที่ มีวอลลุ่มการซื้อขายกันมากพอสมควรนะครับ ใครที่เทรดตลาดหุ้นไทยก็อาจจะปิดหรือว่าเสียโอกาสกันไป เพราะว่าตลาดเนี่ย จะปิดตั้งแต่ช่วงเวลา สี่โมงเย็นกันไปแล้วนะครับ และหากสนใจเข้าร่วมกลุ่ม เข้ามาพูดคุยกับเราแลกเปลี่ยนมุมมองทัศนคติต่างๆนะครับ หรือหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มมาพูดคุยกันได้นะครับ โดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มก็จะอยู่ด้านล่างวิดีโอนี้ นะครับ หรือแท็กอ่าขออภัยครับทัก ไลน์ แอดนะครับ เข้ามาหาเจ้าหน้าที่แจ้งขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือเงื่อนไขใดๆนะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็คำถาม ถ้าเกิดคำถามไหนโดนใจนะครับ หรือว่าคำถามแล้วดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เราก็จะหยิบยกกันมาตอบผ่านรายการกันด้วยนะครับ ก็ มาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้กันดีกว่าครับ ก็มีคำถามหนึ่งที่ ผมคิดว่า เป็นคำถามที่น่าสนใจคำถามหนึ่งเลยแหละผมอ่าแล้วก็หลายคนก็อาจจะ ผมคิดว่าใครที่มีประสบการณ์มาบ้างเราก็น่าจะได้ใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่องมือ Fibonacci นะครับ แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นครับว่าเอ้ยมันสามารถที่จะ ใช้กับ time frame หนึ่งนะครับ หรือว่าวิเคราะห์ใน time frame หนึ่งแล้วไปใช้เทรดกับอีก time frame หนึ่งได้หรือเปล่านะครับ เอาจริงๆว่า ต้องมองอย่างนี้ก่อนว่า Fibonacci เป็นการหาเป้าหมายนะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้หาเป้าหมายถามว่า ใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละครับ แต่ว่า ถ้าบางครั้งคุณใช้ time frame ที่ห่างกันมากๆนะครับ อย่างเช่นคุณตีใน time frame day แล้วมาหาจังหวะเข้าใน สิบห้า นาทีหรือชั่วโมงนะครับ พอมันห่างมากๆ ระยะการถือนะครับ มันอาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับ หรือว่าการบริหารจัดการเงินทุนเนี่ย มันอาจจะผิดกันไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรใช้ใน time frame ที่ ที่ต่างกันมากๆนะครับ หรือต่างกันเกินไป นะครับ เพราะว่ามันอาจจะ มีผลต่อ money management หรืออะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า บางทีคนเทรดใน time frame เล็กๆเนี่ยอาจจะใช้ การเข้า order volume ที่ใหญ่กว่าใน time frame ที่ที่ที่ใหญ่กว่านะครับ เพราะว่า time frame ใหญ่กว่าจะมีจุดตัดขาดทุนระยะการตัดขาดทุนอะไรที่อาจจะมีความกว้างมากกว่านะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกแหละว่าจริงๆมันมีความสัมพันธ์กัน มันมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ยังไงนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจากกราฟให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องพูดก่อนต้องต้องดูตรงนี้ก่อนครับว่า Fibonacci นะครับใช้ทำอะไรแล้วพื้นฐาน Fibonacci มันมันเป็นยังไงนะครับ หลายคนที่เทรดน่าจะพอทราบกันดีเวลาที่กราฟมีแนวโน้มนะครับ ลักษณะของกราฟมีแนวโน้มมันก็จะไปแบบนี้ถูกไหมครับ มันก็จะไปแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างในกรณีที่เป็นขาขึ้นแล้วกัน นะ Fibonacci นะครับปกติที่ใช้กันก็คือ หาตรงนี้ครับ อ่าหลังจากที่เกิด wave นะครับ ผมเรียกว่า wave ละกันนะครับ ก็คือคลื่นนี้ นะครับคลื่นนี้เกิดขึ้นเนี่ย หลายคนก็จะใช้ Fibonacci ในการหาจุดที่ราคาจะย่อตัวฝั่งนี้ นะครับ ก็คือใช้ Fibonacci ศูนย์แล้วก็ Fibonacci ร้อยเนี่ยกลางบริเวณนี้นะครับ เพื่อหาแนวรับตัวนี้ นะครับ เพื่อหาแนวรับตัวนี้ หาแนวรับตัวนี้เสร็จได้แล้วนะครับ ได้แนวรับตัวนี้เสร็จก็จะหา Fibonacci สามารถคาดการเป้าหมายได้ด้วยว่าจุดที่จาก wave นี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย คาดการขึ้นมาที่ ระดับราคาไหนนะครับ โดยที่ตามสัดส่วนของ Fibonacci เนี่ยเป้าหมายก็คือมีสองระยะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นระยะเป้าหมาย ส่วนระยะการพักตัวครับ จะอยู่ที่บริเวณ สามสิบแปดถึงหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ผมขอคุยเอาตัวเลขถ้วนๆแล้วกันนะครับ ก็คือ สามสิบแปดถึงหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดพักตัว นะครับ อันนี้คือการใช้ Fibonacci นะ แล้วมันสัมพันธ์กันยังไง ผมอยากให้มองอย่างนี้ครับ ในคลื่นใน wave เนี่ยครับ สมมติใน wave หนึ่งหรือ wave สองที่ขึ้นมาเนี่ย แน่นอนพอมันขึ้นมาเป้าหมายด้านบนแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือใช้ตรงนี้เป็นศูนย์ ใช้ตรงนี้เป็นหนึ่งร้อย แล้วก็หาจุดพักตรงนี้นะครับ แต่สิ่งที่มันมีในมากกว่านั้นสมมุติว่าเทรนด์ตัวนี้หรือภาพตัวนี้นะครับสมมุติว่าเทรนด์ตัวนี้คือคือเทรนด์สี่ชั่วโมง นะครับคือภาพของสี่ชั่วโมง แต่ ในภาพย่อยครับมันจะมีตัวนี้แทรกอยู่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆนะ เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันครับในตัว wave ตัวย่อยตัวนี้ครับในชั่วโมงมันอาจจะมีคลื่นแบบนี้ที่ซ่อนอยู่ นะมันจะมีจุดที่ยกจุดที่พักจุดที่ยกจุดที่พักอยู่แบบนี้ครับก็คือวิ่งไปเอาเป้าพักตัววิ่งไปเอาเป้าพักตัวในแบบนี้อาจจะเกิดในภาพของหนึ่งชั่วโมงที่ซ่อนอยู่ นะครับพอเกิดในหนึ่งชั่วโมงที่ซ่อนอยู่เนี่ยนั่นกลายเป็นว่า ระยะจากตรงนี้ครับมันอาจจะย่อลงมาสมมติย่อลงมาที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน time frame ของสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วอาจจะเอาขึ้นมาเอาเป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าขึ้นมาเอาเป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่พอคนที่เทรด time frame ที่ย่อยลงอะครับอาจจะใช้จังหวะตัวการพักตรงนี้ครับมีคลื่นย่อยอีก ใช้ Fibonacci กลางอีกกลายเป็นว่ามีการพักย่อยตรงนี้ตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์ถึงหนึ่งร้อยอีกครั้งหนึ่งที่ซอยอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีจุดพักตัวซ่อนอยู่ในนี้อีกก็จุดพักตัวตรงนี้อาจจะอยู่สักเหมือนเดิมครับหกสิบเอ็ด ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ซ่อนอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นคลื่นที่ซ่อนซ่อนซ่อนกันอยู่แบบนี้ นะครับอันนี้ อย่างที่ผมบอกว่ามันมีความสัมพันธ์กันอยู่เพราะนั้นการกาง Fibonacci จาก wave นี้ เพราะนั้นการกาง Fibonacci จาก wave นี้ไปหา wave นี้มันก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่กับตรงนี้ด้วย นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปยกตัวอย่างไปดูกันในกราฟนะครับนะอ่ะมาดูกันในที่ ที่จากกราฟดีกว่าว่า ในกรณีที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะอันนี้ผมจะขอหยิบยกจากกราฟทองมาให้ละกันนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำไว้ให้คร่าวๆละว่าเว็บไหนเป็นยังไงมีความซ่อนกันมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงกันนะครับ ในกรณีของ Fibonacci ที่เป็นสีเหลืองนะครับ อันเนี้ยผมตีด้วยเทรนด์ของสี่ชั่วโมงคือสวิงคือ wave ของสี่ชั่วโมงและสีส้มผมตีด้วยสวิงหรือ wave นะครับของภาพหนึ่งชั่วโมง นะครับในจังหวะนี้เองนะครับที่ผมหยิบยกขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือผมใช้ Fibonacci ตัวที่เป็นสีเหลืองเนี่ยครับตีจากภาพของสี่ชั่วโมงก็คือเป็นสวิงนี้นะครับหรือเป็น wave นี้นะครับหลังจากที่ผมตีตรงนี้ครับจะเห็นว่าราคามีการพักตัวขึ้นมาครับนะอันนี้ก็คือตอนที่ตีก็คือตีตัวนี้หาตัวนี้นะครับเพื่อที่จะหาตัวนี้นะครับถูกไหมแต่ทีนี้ พอหลังจากที่ราคาขึ้นมาครับขึ้นมาถึงยี่สิบสามพักตัวที่ ยี่สิบสามจุดหก ตรงนี้แล้วเนี่ยครับราคามีการทำ wave ลงมาตรงนี้ครับ ตัวนี้คือ wave ย่อยนะครับตัวนี้คือ wave ย่อย นะเพราะฉะนั้น wave ย่อยก็จะเห็นว่ามีการพักตัวขึ้นมาครับ เห็นไหมครับแล้วก็มี wave อีก wave หนึ่งลงมา แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นตัวสี่ชั่วโมงอย่างเดียวนี่ครับ สี่ชั่วโมงจะนับเป็น wave มี wave เดียวเลย นะไอตัวคลื่นตัว wave ที่มันแทรกอยู่ตรงนี้ครับ ผมใช้ Fibonacci ตัวที่เป็นสีส้มเนี่ยเข้ามากางโดยจังหวะที่กางตัวนี้ครับเข้าไปดูใน time frame นะครับของหนึ่งชั่วโมงในการหาเป้าหมายตัวนี้ นะครับ นะอันนี้ผมปรับภาพมาเป็นภาพของของของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับลองสังเกตดูครับ wave นี้กับ wave นี้นะครับ เป็นการที่หลังจากที่ราคาขึ้นมาทดสอบ ยี่สิบสามจุดหก ของ time frame สี่ชั่วโมงไปแล้วนะครับราคาปรับลงมาครับ ทีนี้พอปรับลงมาปุ๊บมันเป็นคลื่นที่เล็กมากๆนะครับทำให้ในสี่ชั่วโมงเนี่ยมองเห็นแค่เป็นเส้นตรงลงมาเลยยาวๆถูกไหมครับเพราะนั้น มันก็จะเป็นคนละจังหวะ นะมันเป็นคนละจังหวะอย่างที่ผมบอกว่า มันมีความสัมพันธ์กันแต่ จังหวะนะครับรอบมัน ยิ่งยิ่ง time frame ห่างกันมากๆครับรอบที่มาใช้ ในให้มันมีความสัมพันธ์กันเนี่ยก็จะยิ่งเทรดได้ยากขึ้น manage ได้ยากขึ้นนะครับทีนี้ผมนับจาก wave นี้ลงมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่ามีการพักตรงนี้นะครับเกิดการพักตัวขึ้นมาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับมีการพักตัวย่อขึ้นมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ time frame หนึ่งชั่วโมง เห็นไหมครับเนี่ยมันมันคือความสัมพันธ์กันแต่หลังจากที่ย่อลงมาครับลงมาเอาเป้าครับ ลองสังเกตดูครับ ระดับราคาของ ตัวนี้ครับ ที่เราใช้กลาง Fibonacci คือฐานหนึ่งร้อย มันมาลงกับอะไรครับกับเป้าหมายของ ชั่วโมงพอดีครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เพราะฉะนั้นคนที่เล่น time frame ชั่วโมง ปิดทำกำไรออกมาแล้วครับ นะปิดทำกำไรออกมาแล้วครับแต่ถ้าเกิดเป้าหมายของ Fibonacci ของตัวที่เป็นสีเหลืองนะครับก็คือ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย เป้าหมายมีนะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับซึ่งยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าใน time frame ชั่วโมงครับมันปิดมาแล้วครับคือถึงเป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ไปแล้ว นะ นะครับมันถึงไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นถามว่าณตรงนี้เองเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะครับคือมันสัมพันธ์กันตรงนี้ครับแล้วดูเป้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับ มันก็เป็นบริเวณใกล้เคียง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของ ตัวที่เป็น Fibonacci ที่เราใช้ในหนึ่งชั่วโมงด้วย นะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์กัน นะคือถามว่า ให้ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเล่นเทรดในจังหวะของสี่ชั่วโมงนะครับคุณเล่นเทรดในสี่ชั่วโมงเนี่ยแล้ว อ่าขออภัยครับเล่นเทรดในในชั่วโมงนะครับเทรดในชั่วโมง แต่ใช้ Fibonacci ของสี่ชั่วโมงช่วยวางแผนการเทรดได้ไหมได้แบบนี้ได้แต่ใช้ขนาดแบบเข้าออกเลย อาจจะมีผลต่อการบริหารจัดการนิดนึง นะครับ ซึ่งมีผลยังไงอย่างถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดคุณเทรดด้วยชั่วโมงอะครับ จะเห็นว่าในจังหวะเนี้ย คือ wave คือสวิงถูกไหมครับถ้าเกิดคุณใช้ เอส แอล กับสี่ชั่วโมงจุดตัดขาดทุนอยู่ตรงไหนครับอยู่นี่ ยี่สิบสามจุดหก ซึ่ง ถ้าเกิดมันขึ้นมามัน เอส แอล จะไกลมากจุดตัดขาดทุนจะไกลมาก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันคือมันคือความ อ่าจะพูดยังไงดีอ่ะเพราะฉะนั้น คือใช้เป็นการวางแผนดีกว่านะครับแต่อย่าใช้ถึงขนาดแบบว่า ขนาดเทรด นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อเรามองเห็น wave เห็นคลื่นเห็นแนวโน้มนะครับ ใช้ประกอบนะครับในการ follow trend ได้แต่อย่าถึงขนาดแบบเอ้ยคุณใช้ time frame trade time frame ชั่วโมงอยู่ปกติแล้วมาใช้ เอส แอล ของ ของภาพสี่ชั่วโมงมาใช้ด้วยอันนี้จะไม่ดีนะครับทำให้ เอส แอล เนี่ยค่อนข้างไกล นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราเห็นแผนแล้วเรามองหา wave ตรงนี้หาจุดพักตรงนี้เอ้ยพักตรงนี้ถ้าหลุดตรงนี้มันจะไปที่ที่ราคาไหนของของสี่ชั่วโมงนะครับแล้วเราวางแผนเทรดในช่วงนี้ยังไง นะครับแนะนำใช้แบบนี้ดีกว่านะครับลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับนะในตัวอย่างนี้ผมก็ใช้ตัวนี้ครับ เป็นศูนย์ถึงร้อยตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าราคามีขึ้นมาพักตัวครับบริเวณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของตัวสี่ชั่วโมงนะครับแต่ในตัวชั่วโมงครับ หลังจากที่ราคาเบรกลงมาครับเห็นไหมครับหลังจากที่ราคาขึ้นมาพักตัววิ่งกลับมาเบรก เฮ้ยราคามันไปไม่สุดมันวิ่งครึ่งครึ่งกลางๆครับ ก็เลยใช้ตัว Fibonacci ของชั่วโมงเข้ามาช่วยแน่นอนแหละเป้าหมายของ Fibonacci หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หรือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ด้านล่างนะครับ แต่ว่าพอกราฟวิ่งครึ่งๆกลางๆแบบนี้ครับคนที่เล่นชั่วโมงแหละเอ้ยมันจะไปยังไงดีวางแผนยังไงดีอาจจะใช้ time frame ชั่วโมงเข้ามาช่วยหาจังหวะนะครับหาจังหวะการเข้าออกอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เล่นล้อไปกับตัว time frame ของของสี่ชั่วโมงครับคือสี่ชั่วโมงบอกเอ้ยฉันฉันมีเป้าหมายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะอ่าสมมติเป้าหมายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะแต่มันมาแบบนี้ครับครึ่งครึ่งกลางๆไปไม่สุดไปไม่ถึง อ่าเป้าหมายมีอ่าแล้ววางยังไงอ่ะก็ใช้ตัวของชั่วโมงเนี่ยครับเข้ามาช่วยอีกครั้งหนึ่งในการวางเป้า นะครับก็จะเห็นจุดพักตัวจุดย่อตัวเพื่อจะเก็บเป้าหมายตรงนี้กันได้นะครับก็ใช้ อ่าไม่ได้ถึงขนาดว่า ใช้แทนกันแต่ใช้มีความสอดคล้องกันหาจังหวะเสริมจังหวะย่อยหรือคลื่นย่อยนะครับแนะนำว่าใช้แบบนี้ จะดีกว่านะครับแต่อย่าแบบอย่างที่ผมบอกครับเอ้ยเข้าตัวนี้แล้วมา เอส แอล ด้วยตัวสี่ชั่วโมงซึ่งมันจะทำให้ เอส แอล หรือจุดตัดขาดทุนของเราไกลเกินไปนั่นเองนะครับ ก็ นี่จะเป็น ถือว่าเป็นการตอบคำถามแล้วกันนะครับกับกับที่มีคำถาม จากเพื่อนๆนะครับที่ส่งมากันให้นะครับ ก็ หวังว่าอาจจะ ช่วยเคลียร์ข้อสงสัยกันไปได้นะครับจริงๆก็ได้ตอบไปแล้วแหละนะครับตอบไปแล้วแหละแต่ว่าหยิบยกขึ้นมาให้เห็นภาพประกอบ หยิบยกขึ้นมาให้เห็นภาพประกอบกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเอ้ยอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับที่ไปที่มาของมันนะครับก็ใครที่สนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับหรือมีคำถามเฮ้ยเทรดตรงนี้แล้วติดตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับก็ ลองลองเข้ามาพูดคุยกันครับเผื่อคำถามไหนโดนใจก็จะได้เอามาทำ เป็นคลิปตอบคำถามกันให้นะครับในรายการ Goo คุยทุกเรื่องนะครับ นะก็ยังไงรับชมกันแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่ หรือเนื้อหาความรู้ใหม่ๆจะได้ติดตามกันได้ทันนะครับ นะแล้วก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็อย่าลืมครับแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์อาจจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับหรือ ก็อย่างที่บอกครับก็เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มกันได้นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้ท่านกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ ใน Goo คุยทุกเรื่องตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณครับ